พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ
นี่นะคะ
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อ นะครับคนกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆพี่น้องกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง หลั่งไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง
ครอบครัวนายกองเกียรติ
เป็นงานบุญสังฆทานของบ้านหนองเต่าพี่น้อง
นางอนงเจริญตานะคะ
มาทั่วสารทิศครับมาทั่วสารทิศ
อันนี้เพิ่นก็อยู่กรุงเทพนะคะเพิ่นก็
เนี่ยกำลังหลั่งมาพี่น้อง
โอนเงินมาซอยอีกนะคะเฮ็ดบุญนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ
มาทั่วสารทิศเลยครับมาทั่วสารทิศเลย
ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะมื้อนี้นะคะขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะคะ
ทั่วสารทิศเลยพี่น้อง
ปราศจากทุกโศกโรคภัยเด้อพี่น้องนะคะพบพ้อแต่ในสิ่งดีๆเด้อค่ะ
ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มมากครับพี่น้อง เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะลูกหลานย่ายคองนะคะอยู่โค้งนะคะเพิ่นก็มารวมบริจาคมานี่นะคะหนึ่งพันบาทนะคะโอ้ยดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังเริ่มไหลมาพี่น้อง กำลังเตรียมของแล้วครับ ครับ นะครับนะครับ
เอ่อกลุ่มขนมดอกบัวแม่เวียงนะคะ
ครับพี่น้องดอกบัวมีทุกอย่างพี่น้อง
แม่เวียงบ้านไม้สีทองนะคะ
นะครับ
เพิ่นก็มารวมบริจาคสี่ร้อยบาทนะคะ
ชมบรรยากาศรอบนอกพี่น้อง
นอกจากนั้นเพิ่นก็ไม่เฮ็ดโรงทานนะคะ
เป็นงานลงทาน
โรงทานขนมดอกบัวเพิ่นแซ่บแซ่บเลยพี่น้องนะคะ
ทานไปเรื่อย
แจ้งไปหาโรงทานนะคะพี่น้องวันนี้นะคะ
ครับ ลงทานขนมมีทุกอย่างพี่น้อง
สำหรับวันนี้ นะคะโรงทานอย่าเพิ่งแจกนะคะให้
ครับ กำลังเริ่มลังมากครับพี่น้อง
ให้พี่เฮานี่รับศีลรับพรซะก่อนนะคะ
อ่า
เพื่อความเป็นระเบียบเพื่อความสวยงามนะคะ ยังบ่ให้แจกนะคะเข้าใจอยู่พี่น้องเอามาทานแต่ว่ากับเพื่อความเป็นระเบียบนะคะให้พี่น้องมาเอาบุญแล้วค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
รับศีลรับพรซะก่อนนะคะจังแจกจังปล่อยนะคะ
มาบุญเอาทานเด้อพี่น้องเด้อ เป็นศีลกินทานพี่น้องเป็นบุญศีลกินทานครับผมคือว่าเป็นงานสังฆทานโดยเฉพาะแหละครับพี่น้อง
ให้เข้าใจตามนี้นะพี่น้องเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เอ่อประกาศรถผู้ใดเนาะทะเบียนสามหนึ่งสามเก้านะคะ
นะครับ งานสังฆทาน
สามหนึ่งสามเก้านะคะมาขยับรถให้เลยเด้อค่ะ
เราเข้าไปเบิ่งฟังคุณครับ ฟังนี่ซะก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาดูแล้วครับพี่น้อง <coughs> ผมพาเบิ่งนักคุณพี่น้อง นี่ครับมีแต่ผู้งามๆพี่น้อง <laughs> พาเบิ่งทางหลังครับ เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้กำลังมาพี่น้อง กำลังเริ่มลังมาก กำลังเริ่มลังมากพี่น้อง เริ่มลังมากเลยพี่น้อง เริ่มลังมาเลยเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งเอาครับ
ค่ะคุณวราพรมูสกะนะคะรวมบริจาค หนึ่งพัน บาทนะคะ
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
คุณครูสุทธิ
มาร่วมทำบุญกุศลครับพี่น้อง
สุทธิรักษ์ลานนท์และครอบครัวนะคะเพิ่นก็รวมมาทำบุญนะคะสามร้อยบาทค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
คุณรัชตาโคตรวงศ์หนึ่งร้อยบาทค่ะ
กด subscribe นะเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องค่ะ
บรรยากาศรอบนอกครับ ข้างในก็บ่ทันเต็มครับ
ค่ะพี่น้องเดินทางมาแล้วก็ให้ไปทายปิ่นโตด้วยค่ะย่างไปโลดค่ะนะคะ ไปทายปิ่นโตในครัวเฮาซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเฮาก็เอ่อเลือกนั่งตามอัธยาศัยเด้อพี่น้องนะคะ
ตามอัธยาศัยนะครับเด้อ
อยากเข้าห้องน้ำก็ด้านทิศใต้นะคะ
นะครับกำลังรอ ล้อมทัวร์เลยพี่น้อง
ทิศ หลังครัวก็มีแล้วก็ทิศตะวันออกก็มีนะคะเอ่อพี่น้องเลือกนั่งตามอัธยาศัยเด้อค่ะนะคะ พี่น้องก็มีแต่ผู้งามๆเนาะค่ะมากก็ได้
กำลังเริ่ม มาหลายกำลังเริ่มมาหลายแล้วพี่น้องครับ
ค่ะกองอำนวยการอยู่นี่นะคะ
ลังมาลังมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ด้วยนะครับ เบิ่งเพื่อความสวยงามพี่น้อง นะครับ
อ่าโอ้ยดีใจหลายพี่น้อง
ครับ
พอดีมื้อนี้ฟ้าเปิดเนาะพี่น้องคันเป็นหมู่บ้านนี่ละสวยนะคะ
ก็เริ่มลังมาลังมา
หมู่บ้านนี่ฝนลงเทลงมาอย่างแห้งนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ
กำลังชมบรรยากาศ
ถือว่าซักซิดเติบนะคะบ่ตกนะคะ
เต็มๆเลยครับ
แต่อยากให้ตกอยู่หลังจากเก็บของแล้วเพิ่นก็จะตกอยู่นะคะ
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ปีนี้ก็ฟ้าฝนก็อยากแรงแน่นะคะแต่ว่าชาวไทยบ้านเฮานะคะบ่แรงน้ำใจนะคะก็เดินทางมาร่วมงานร่วมบุญ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องครับ
กับพี่น้องชาวบ้านหนองเต่าดอนเจริญนะคะขอขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องค่ะ
กด Subscribe ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วย นะครับ กำลังมาพี่น้อง กำลังเริ่ม
ค่ะ
ตั้งแถวอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ใหญ่คำปนนะคะแม่ใหญ่คำปนฉลูศรีนะคะเพิ่นกระร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาทนะคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคุณยายค่ะ
เป็นแถวเป็นแถวครับครับเป็นแถว นะครับเด้อโทษนะครับเด้อ นะครับเด้อ
พี่น้องนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้อง
เลือกนางนะคะ ค่ะทั้งที่ด้านทิศตะวันออกศาลาการประเรียนนะคะแต่ยังมีที่ว่างอยู่นะคะ
งานใหญ่ครับเป็นงานใหญ่ครับ
เลือกเบิ่งตามอัธยาศัยค่ะ
งานใหญ่ของน้องเต่าครับพี่น้อง
อยากนั่งมองได้ก็นั่งนะคะ
คลิปนี้เรื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับ
วันนี้โรงทานก็หลายเติบอยู่นะคะพี่น้องนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะพายเบิ่ง ไอติมพี่น้องผม
บ่ว่าจะเป็นขนมนมเนยน้ำดื่มนะคะหรือว่าจะเป็นตำบักฮงเจ๊ป้อมนี่ก็แซ่บหลายเด้อพี่น้องนะคะ
ไอติม แม่ค้าไอติม นะครับ แม่ค้าไอติมครับแม่ค้าไอติม
พี่น้องก็จะได้กินนะคะ กินแล้วแซ่บติดใจก็สั่งเพิ่นได้นะคะเพิ่นก็จะไปส่งตามบ้านเลยนะคะ
ถวายทานนะครับเด้อถวายทานนะครับเด้อ มามาส่งเชียร์กำลังใจให้เพิ่นนำเด้อครับเด้อ
หลายๆหม่องหลายๆบอนนะคะ จะเป็นดีใจหลายนะคะ
ให้กำลังใจนะครับเด้อ
เหนือโบสถ์นะคะก็มีร่องท่านนะคะร่องท่านจะอยู่รอบวัดเข้านะคะ
มาถวายทานครับผม ครับนะครับ
ค่ะทางทิศตะวันออกยังว่างอยู่นะคะ
เรามีโรงทานหลายหม่องพี่น้อง
ไปนั่งทางด้านทิศตะวันออกเด้อพี่น้องนะคะยังว่างอยู่
โรงทานไอติมก็มีนะครับเด้อโรงทานไอติมก็มีนะครับพี่น้อง
ชาวบ้านเฮากับบริการนะคะ บริการแขกต่างบ้านต่างเมืองค่ะ
บริการทุกอย่างเลยพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ
นะครับ มีโรงทานทุกอย่างนะครับ คลิปนี้ไว้สำหรับนี้สักก่อนครับสวัสดีครับผม